โตมุ
อะไร
เยี่ยมถ้าบอกว่าขอเสียงนักเรียนชูกำปั้นขึ้นมาลูกพร้อมเปล่งเสียงชูกำปั้นเอามือขวาเนาะไหน
เดี๋ยวเข้าพร้อมกันเดี๋ยวเข้าพร้อมกัน
ชูไม่ถือนะลูกขวดน้ำไม่ต้องถือมันจะเป็นภาระ
อ้าวคุณสั่งทำไมลูก
ฉะนั้นมือเราว่างแล้วก็ถือเอกสารแค่นั้นพอแป๊บเดียวมันก็จะแล้วเสร็จโอเคเนาะเอาวันนี้เรากันหมดทุกคนแล้วเชิญได้ที่นั่งเนาะวันนี้ทุกคนมาทำอะไรลูก มาฉีดวัคซีนโอเคไหมครับ โอเคเอานักเรียนดึงแมสขึ้นลูกดึงแมสขึ้นปิดจมูกนักเรียนปิดจมูกโอเคนะเราคนเยอะแล้วเราจะต้องใส่แมสปิดไว้ตลอดถ้านักเรียนพูดคำว่าไม่เจ็บมันก็จะไม่เจ็บแต่ถ้าพูดคำว่าเจ็บ